คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ ถ้าตรงใจให้พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายได้เลยนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองแรกเนี่ย งานแบบไหนที่จะเหมาะกับคุณนะคะ งานแบบไหนที่จะเหมาะกับคุณ งานที่จะเหมาะกับคุณนะคะสำหรับคนที่เลือกกองแรกเนี่ย น่าจะเป็นงานที่จะต้อง แก้ไขปัญหาเนาะ นะคะ แล้วก็เป็นงานที่จะต้องเขาเรียกว่าใช้ความ เขาเรียกว่าเหมือนใช้กำลังใจอะค่ะ ใช้ความที่แบบ เอ่อการตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็เป็นงานที่เหมือนกับว่าต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ มีคนสนับสนุน support ด้วยอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นงานที่ค่อนข้างที่จะแบบ โดดเด่นอะไรเงี้ย เหมือนมีชื่อเสียงเนาะ เหมือนเขาเรียกว่าเหมือนเป็นที่สนใจ อาจจะเป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์ เป็น เป็นดารา เป็นนักแสดง หรือเป็นคนที่ออกข้างหน้านะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่เหมือนแบบต้องกล้าแสดงออกอะไรเงี้ยค่ะ นะคะ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะต้องเป็นคน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า แก้ไขปัญหาสถานการณ์เฉพาะหน้าได้เนาะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่ามีความแบบ มุ่งมั่นนะคะสำหรับงาน จริงจังเนาะ แล้วก็ สามารถ ดึงศักยภาพของตัวเองมาใช้ได้ในในเขาเรียกว่าใน ในการที่จะแก้ไขปัญหาหรือว่าในการที่จะ ทำให้งานอะ บรรลุเป้าหมายไปได้นะคะ เนาะ แล้วก็เป็นเป็นโค้ดเขาเรียกว่าเป็น เป็นงานที่จะ ใช้เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนใช้ จิตวิทยาเล็กๆอะ เหมือนต้องแบบช่วย support เนาะ ช่วย support คน ช่วย support ทีม หรือว่าช่วย support คนอื่นๆอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งซึ่งงานงานนี้เหมือนค่อนข้างที่จะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นเป็นงานที่เหมือนกับต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเนาะ อาจจะเป็นเหมือนกับระดับ ผู้นำก็ได้ หรือเป็นระดับสูงก็ได้อะไรเงี้ย คือเหมือนกับว่าต้องใช้ ความ เขาเรียกว่าอะไรอะ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านั่นแหละ มันเหมือนกับ มันเหมือนกับ แต่ว่าในการแก้ไขเฉพาะหน้าเนี้ย มันก็ต้องมีทีมงานด้วยเนาะ มีคนที่มาช่วยด้วยอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่า เป็นงานที่เหมือนกับจะต้องช่วยเหลือคนด้วยเนาะ ช่วยเหลือคน ช่วยเหลือ อ่า มนุษย์สัตว์ต่างๆอะไรเงี้ย ก็เหมาะกับ อ่า อาชีพที่เป็นแบบ หมอก็ได้พยาบาลก็ได้เนาะ เป็นหมอดูก็ได้เนาะ มันเหมือนกับเขาเรียกว่าเหมือนมีการแบบ ใช้ ใช้เขาเรียกว่าอะไรอะ ใช้ความรู้สึกด้วย เป็นงานที่เหมือนกับว่าต้องใช้ ใช้ความรู้สึก ใช้อารมณ์ความรู้สึก ใช้แบบ มูฟเมนต์อะไรด้วยนะคะ สำหรับงาน งานนี้เนาะ อืม แล้วก็ เป็นคนที่เหมือนกับว่ามีเป้าหมายที่ค่อนข้างชัดเจน คือเหมือนกับว่าถ้า ถ้าเราตัดสินใจจะทำงานงานนี้แล้วอะ มันก็คือเหมือนกับว่าเขาก็จะเดินหน้าแบบลุยต่อเลยนะคะ ประมาณนี้ เนาะ แล้วก็ อ่า เป็นงานที่จะต้องช่วย ช่วยแก้ไขปัญหา ในหลายๆเรื่อง ที่เหมือนกับว่าเข้ามาเนาะ ค่อนข้างที่จะแบบ อ่า เป็นนักจิตวิทยาก็ได้เนาะ หรือเป็น เป็น อ่า พยาบาล เป็น อ่า เขาเรียกว่าเหมือนแบบช่วยดูแลบำรุงรักษาช่วยปกป้องเนาะ ช่วย อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ช่วยเหลือคนนะคะ กล่องแรกก็จะเป็น ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวไปต่อกันกล่องที่สองเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ นะคะ กด Subscribe นะคะ ถ้าตรงใจให้พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายนะคะ ใครสนใจอยากดูดวงก็สามารถแอดเข้ามาได้ที่บ้านเขียวได้เลยนะคะ a dot meya สองสี่หก นะคะ แนะนำให้ดูส่วนตัวนะคะ จะแม่นยำกว่านะคะ แล้วก็สามารถเจาะลึกได้ในทุกๆเรื่องนะคะ มาเริ่มกองที่สองกันเลยนะคะ สำหรับกองที่สองนะคะ สำหรับคนที่เลือก อ่า กองนี้ งานแบบไหนที่จะเหมาะกับคุณนะคะ งานรูปแบบไหนที่จะเหมาะกับคุณนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ งานแบบไหนที่จะเหมาะกับคุณ งานส่วนใหญ่แล้วคนที่เลือกกองที่สองนี้นะคะ จะเป็นลักษณะแบบ ค่อนข้างเหมือนกับเหมือนเป็นผู้นำเนาะ เหมือนเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างที่ใช้แบบ ใช้เหตุและผลนะคะ แล้วก็ใช้ความแบบ มีการวางแผนเนาะ มีการ เอ่อ มีการเขาเรียกว่า คิดวิเคราะห์นะคะ แล้วก็เป็นการแบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือน เหมือนเป็น เหมือนเป็นแนวแบบผู้นำเนาะ เหมือนเป็นแนวแบบที่จะต้องแบบคิดวางแผนใดๆเนาะ เหมือนเป็นอารมณ์เหมือนแบบอ่ะเป็นผู้บริหารก็ได้ หรือว่าจะเป็นแนวแบบ เป็นผู้นำอะไรเงี้ย มันเป็นผู้บุกเบิกอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่ช่างคิดนะคะ แล้วก็เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือค่อนข้างเหมือนมี เขาเรียกว่าถ้าสมมติว่าเป็น เป็นงานที่เหมาะสำหรับกองเนี้ย คือน่าจะเป็นงานที่เหมือนค่อนข้างที่จะแบบ เป็นผู้บริหาร เป็นทำงานเกี่ยวกับออฟฟิศเนาะ เหมือนกับว่าคิดวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆเนาะ มีการวางแผน มีการ เอ่อ เขาเรียกว่าแบบมุ่งมั่นอะเหมือนมีแบบมีมี passion มีเป้าหมายอะไรเงี้ย เหมือนกับว่าต้องไปข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนสมมุติว่าทำโครงการโครงการหนึ่งมีโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่ามุ่งมั่นที่จะทำให้งานเนี้ยสำเร็จนะคะ แล้วก็เป็นค่อนข้างเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าแบบคิดมากเหมือนกัน คิด คิดเยอะ คิดมาก คิดเหมือนกับว่าคิดตลอดเวลาอะไรเงี้ย อืม แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับจริงๆแล้วว่าเหมือนเขา เขาเรียกว่าเหมือนสมมติว่ามีความเชี่ยวชาญ มีความชำนาญเนาะในงานนั้นๆน่ะ เขาก็จะแบบ เขาก็จะรู้ว่างานเนี้ยในอนาคตอ่ะมันจะเป็นรูปแบบไหน มันจะเป็นระบบระเบียบงานอะไรเงี้ยค่ะ มันจะเป็นขั้นตอนเนาะสำหรับกองนี้นะคะ แล้วก็กองนี้ค่อนข้างที่จะถ้างานอ่ะค่อนข้างเวลาทำงานอ่ะค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกว่าสมบูรณ์แบบเนาะ คือเป็นคนรอบคอบ เป็นคนที่แบบมีระเบียบรอบคอบละเอียดนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีแนวคิดใหม่ๆเนาะ ชอบเหมือนแบบทำอะไรใหม่ๆ คิดริเริ่มงานใหม่ๆ รูปแบบใหม่ๆนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับใช้ความคิดเยอะ แล้วก็ใช้สมองเยอะด้วย แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับพิจารณาอะไรเนี่ยต้องใช้เหตุและผลค่อนข้างที่จะเยอะนะคะสำหรับคนกองที่สองนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวต่อไปไปต่อกันกองที่สามเลยนะคะ มาต่อกองที่สามนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบนี้เนาะกองที่สามนี้นะคะ งานที่จะเหมาะกับคนกองนี้เนี่ยหรือรูปแบบงานที่จะเหมาะกับคนที่เลือกกองนี้จะเป็นรูปแบบไหนนะคะ คนกองนี้ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นตัวของตัวเองนะคะ เป็นคนที่ เอ่อ เหมือนกับ อินดี้นิดนึงอ่ะ เหมือนเป็นคนแบบ ใช้ อารมณ์ ใช้อารมณ์ความรู้สึกซะส่วนใหญ่เนาะ เหมือนโมเมนต์แบบ เวลาฉันจะทำงานอะไร ฉันก็ต้องแบบ เออ ฉันต้องมีอารมณ์ก่อนอะไรเงี้ย ถึงจะแบบงานถึงจะแบบเออเดินหน้าอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าสมมุติว่ามีใครมาบังคับ หรือว่ามีใครมาแบบ ยุ่งวุ่นวายอะไรเงี้ย เขาก็ไม่ค่อยที่จะแบบอยากจะทำเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ คือเขาก็มีสิทธิ์ที่จะแบบ เออ ฉันไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบใช้อารมณ์ความรู้สึกเป็นหลักนะคะ แล้วก็เป็นคน อ่า รูปแบบที่เขาจะต้อง สำหรับคนเลือกกองเนี้ย รูปแบบที่เขาจะต้องทำเนาะ งานเขาก็จะ เอาจริงๆแล้วเขาก็จะมีการแบบเหมือนแก้ปัญหาด้วย หลักๆแล้วว่ากองเนี้ยค่อนข้างที่จะแบบ เอาจริงๆนะ รูปแบบอะคือ งานที่เหมาะคือเหมือนกับว่าเขาโฟกัสเรื่องเงินเลย เหมือนกับว่างานไหนได้เงิน เนี่ยเขาจะแบบ กระตือรือร้นขึ้นมาเลยเนาะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบ เฮ้ย อันไหนได้เงินนะ คือเขาจะแบบกระตือรือร้น แล้วก็มีความที่จะแบบ อยากทำเนาะ แล้วก็เหมือนกับว่า มีแรงบันดาลใจในการที่จะแบบ ลุกขึ้นมาทำงานอะไรเงี้ยค่ะ สำหรับคนกองนี้นะคะ โฟกัสที่เรื่องเงินนะคะ แล้วก็เรื่องอารมณ์ความรู้สึกของเขาเนาะ ว่าแบบ เออ เขาทำงานนี้แล้วเขาแบบมีความสุขไหม เขาทำงานนี้แล้วเขารู้สึกว่าแบบ เออ โอเคหรือเปล่า ถ้าแบบ เออ ถ้าแบบไม่ ไม่โอเคอ่ะ เขาก็จะมีสิทธิ์ที่จะแบบ โอ้ ฉันไม่อยากทำแล้ว ฉันเผลอๆฉันแบบเปลี่ยนงานไปได้เลยอะไรเงี้ย อืม เป็นคนที่ เหมือนกับว่าถ้างาน ถ้างานที่ไม่ถูกใจ หรือว่างานที่แบบ เอ่อ หนักเกินไป หรือว่ามีคนมาบังคับ มีคนมากดดัน หรือว่ามี มีใครที่มาแบบ เป็นกวนใจเขาอะไรเงี้ย เออ จริงๆค่อนข้างที่จะแบบ อินดี้นิดนึงเนาะ ศิลปินนิดนึงอะไรเงี้ย อืม สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ อืม เรื่องเงินเป็นหลัก แล้วก็ อ่ะ เอาจริงๆเหมือนคน คนสำหรับ สำหรับคนกองนี้เรื่องเงินเป็นหลัก ถ้างานหนักไม่ว่า ทำได้หมดอะไรเงี้ย ไปได้หมดเลย นะคะ อ่า แล้วก็ เรื่องเรื่องงานหนักเรื่องปัญหา คือเหมือนสมมติว่าเงินเยอะงานหนักปัญหาเยอะเขาก็สามารถที่จะทำได้เนาะคือเหมือนกับว่าถ้าแบบโอเคอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ คือมันไปได้อะอืมถ้า happy คือฉันก็คือจบสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะ โอเค ประมาณนี้นะคะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ